พระธาตุยังชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหานแลตะการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวผู้ไทยสิ่งมั่นในพุทธธรรม นี่คือคำขวัญของจังหวัดสกลนคร ถิ่นที่ตั้งบ้านเกิด บ่าวเอกอธิวัฒน์ออนซอนอีสานต้อนรับเข้าสู่ช่องออนซอนอีสานโดยบ่าวเอกอธิวัฒน์ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศความสวยความงามครับกับทุ่งทานตะวัน อยู่ที่ศูนย์พัฒนา ศึกษาภูพานจังหวัดสกลนครอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ซึ่งสถานที่ตั้งอยู่ที่ บ้านนานกเขาตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งห่างจากตัวเมืองสกลนครประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ครับ กับบรรยากาศทุ่งทานตะวันกับบรรยากาศโดยรอบนะครับ กำลังบานสะพรั่งเลยนะครับ ทุ่งทานตะวัน กำลังจะแผ่รังสีรับแสงแดดเพราะแสงแดดกำลัง วันนี้ครึ้มๆนะครับ ยัง ไม่เต็มที่ยังไม่แดดจ้าเต็มที่ ก็เรียนเชิญนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวหลายท่านที่ชื่นชอบความ สวยมาเซลฟี่กับบรรยากาศรูปแบบสวยๆสไตล์เรา
บูชา วันทาบูชาครู ระลึกบุญพระคุณท่านโป ย่อยกเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอน้อม
คุณกำลังมาครับมันอยู่ในช่วงเช้าอยู่ ประมาณสามโมงกว่าๆ
มาลัย ถ้าไหวสักกาวันทนัง
ภายในศูนย์ศึกษาก็จะมี หลายโครงการไม่ว่าจะเป็นการทำไร่นาสวนผสม
ก้องเกลียงไกลพยศลือ
การ เลี้ยงโคกระบือ ทุกอย่างนะครับในศูนย์ ศึกษาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
คุณธรรมบารมี ปัตตภีแผ่นพื้นจดจำ
กับในบรรยากาศทุ่งทานตะวัน กำลัง บานสะพรั่งต้อนรับแสงพระอาทิตย์ที่กำลังส่องแสงครับณทุ่งแสงเหลืองอร่ามภูพานบ้านเฮา เชิญทุกท่านมาเที่ยว กันนะครับ พร้อมแล้วฤดูกาลนี้ณศูนย์พัฒนาศึกษาภูพาน ภูพานบ้านเฮา ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเอกอธิวัฒน์ก็ เก็บภาพสวยๆมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณและสวัสดีครับ